เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณเฮ้ยมึงมาจากไหนวะในควายโง่ทำเป็นโกตัวเตี้ยตียกว่าเหี้ยบนดินกําเริบเสืพระราชไปทั่วให้อัวลืมตีบนฟวาไกลดินยังเดือมบังอาจให้เลวอดซความจริงเขตซับซ้อนทางทะเลนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเส้นเขตแดน หลักมันก็คือว่าประเทศเราอยู่ตรงนี้มีหลายทวีปอยู่ตรงนี้ลากไป2 0 0รไมล์ทะเลอันนี้ตามกฎหลักลกฎหมายสัมากลประเทศเพื่อนบ้านสมมติกัมพูชาหลายทวีปอยู่ตรงนูน้นลากมา200ไมล์ทะเลเกยกันตรงไหนเราถือว่าเป็นเขตทับซ้อนเขตทับซ้อนตรงนั้นถ้ามีทรัพยากรอยู่ก็ถือว่าแบ่งกันคนละห้าสิบ เหมือนสิ่งที่เราทํากับมาเลเซียมาแล้วไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณแผ่นดินนะไอ้ชาติชั่วไม่เคยมองเอาหัวว่ามึงมาจากไหนาศาส์กษัตริย์มึงยังบังอาจไอ้คนจันไรมึงมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ไม่รู้คุณ คุณเนรคุณให้เนรคุณให้เนรคุณเนรคุณให้เนรคุณโคตรมึงมาแต่ไหนวะทำไมเฮียไอ้หน้าตัวเมียเสียที่มาเกิดบนแผ่นดินไทยต้องสาบต้องแช่งโคตรพ่อโคตรแม่งใหมันจิบหายให้คนจันไร่บรรยงโคตรโคตทั้งแผ่นดินใอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณ ให้เนรคุณเนรคุณให้เนรคุณไอ้เนรคุณแผ่นดินนะให้ชาติทั่วไม่เคยมองเอาห่วงมึงมาจากไหนสัตว์กัตริย์มึงยังบังอาจให้คนดันไรมึงมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ไม่รู้คุณให้เนรคุณเนรคุณใอ้เนรคุณใอ้เนรคุณเนรคุณ โคตรมึงมาแต่ไหนวะทำไมเฮียให้หน่าตัวเมียเสียทีมาเกิดคนแผ่นดินไทยต้องสาบต้องแช่งพตดพ่อพูดแม่งนะให้มันชิบหายให้คนจัน,รนไรบไรลัยทั้งโคตรตรทางแผ่นดินใหเนรคุณแผ่นดินนะให้ชาติทั่วไม่เคยมองเหาหัวมงมาจากไหนสัตว์กับสัตว์มึงยังบังอาจให้คนจันไร มึงมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ไม่รู้คุณให้เนรคุณแผ่นดินนะให้ชาติชั่วไม่เคยมองเหงาเอ้ยมึงมาแต่ไหนมึงสัต์กษัตริย์มึงยังบังอาจให้คนจัดไรมึงมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ไม่รู้คุณให้เนรคุณเนรคุณให้เนรคุณให้เนรคุณเนรคุณให้เนรคุณ ไอ้เนรคุณเนรคุณไอ้เนรคุณไอ้เนรคุณแผ่นดินเฮ้ยไอ้ข้ชาตัวไม่เคยมองเหงาหวงังว่ามึงมาแต่ไหนสัตว์กัตรัต์มึงยังบังอาจให้คนจันไรมึงมาอาศัยผันดินไทยอยู่ไม่รู้คุณไอ้เนรคุณ